สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามแลงครับพี่น้อง บรรยากาศ สี่ห้าโมงแลงครับ ฝนตก ทางเขาทางออกเละเบิดครับพี่น้อง เอาแต่เอาหินมาเทกับว่าท่านเทอยู่ อ่า วันนี้ เย็นหัวสวยอีกแล้วครับยามเช้า คึกคักตื่นเต้น บ่ายสามบ่ายสี่มาเหงาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เด็กกับพ่อเถียก ลุ่นจนพ่อแห้ง เออเถียกยากเถียกแค้นแท้ๆครับพี่น้องเด้อ แม่ลูกครับแม่ลูก โอ้ยว่าสิเลี้ยงแหละว่ามันเป็นตะเลี้ยงมันหูดีไหมพี่น้อง มันก็อดบ่ได้คือเขาแหละครับขายคือเขา แนวซื้อมาขายไป นี่ครับพี่น้อง ถ่ายใส่แดดให้เบิ่งพี่น้องโอ้ย แดงจนแสบตาเหลี่ยมเลยครับพี่น้องเด้อ โคตรแม่ยืนเชิด ยังโยน้ำหลายมือยังหู้ครับพี่น้องยางน้ำกลนต่อยๆเลย ความสูงร้อยห้าสิบบวกลบครับหนังหนาซายไง รับประกันแข้งขาภายนอกภายในให้สิบห้ามือครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ กกหางใหญ่ยาวลาม สีหัวหางงามครับหอดเล็บหน่อย เปิดราคาไว้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับนี่พี่น้อง เลยอีสานก็ส่งได้ครับ คุยกันครับว่าจะมีค่าน้ำมันครับพี่น้อง เล็บดีนะครับ เล็บเหยียดดีดีทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับเล็บงามนมดีนมซีบ่มีติงครับทางนี้แดด สอง แม่นี่ ได้เครื่องอมดำแดงด้วยครับ พี่น้อง มือเรื่องดีหนังหนาซายใหญ่ดีครับงัวดูหมูครับพี่น้อง งัวโพนทองสร้างอ้างเรื่องด้วยครับ งัวจอยบ่เป็นครับ งัวดูหมูครับ เลี้ยงดีหูดีทั้งแม่ทั้งลูกเบิ่งลูกครับ ลูกเคสามหนึ่งหนาปึกครับพี่น้องมือขาใหญ่ครับ มือเรื่องน้ำตาลานร้านโอโต หกเดือนนี่ครับหกเดือนนี่ร้อย สามสิบบวกลบในกระดาษหกเดือน มือเรื่อง หางอยู่ปวด ครับ เรื่องข้อครับพี่น้อง ยืนเป็นนั่งแบบอยู่หู้ พี่น้อง อยู่มุมใดก็สิถ่ายมุมนั้นละพี่น้องเอา ละ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยถือว่าสุดคุ้มนะพี่น้องนะ ลูกว่ามันลูกเดือนสองเดือนลูกนี่แล้วครับ ลูกก็ขายได้หมื่นกว่าแล้วครับ แต่ถามแยกมาหลายแล้วมันก็บ่ได้จังหวะกันครับผมก็เลยบ่อยากแยกนะ ครับ เน้นโทรเด้อพี่น้องเด้อสนใจก็โทรกันเลยคุยกันเลยครับ เบิ่งรถครับคือว่าคุ้มสุดคุ้มครับ ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับสามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ นี่ครับ ท้ายไว้ปล่อยคลิปมื้อเช้าอดบ่ได้หรอกครับว่าสิบ่ขายผมว่าสิเก็บล่ะ แม่มันขึ้นแล้วครับน้ำใสๆออกแล้วเมียก ผมว่าสิทับเอาผมว่าสิใส่ออกฟอร์ดไว้อยู่ของนอกเลย มันนั่งอดบ่ได้ดอกครับ บ่มีงัวสิขายก็ขายไปครับหางัวบ่ได้มื้อนี้ออกไปก็ได้ครับ แล่นไปหาน้ำหมู่ก็บ่มี ทางนี้ย้อนแสงครับพี่น้องเด้อ ครับ ทางนี้ย้อนแสงครับ ไป ย่างไปเบิ่งทางพุ้นไป ไปไป ไปไป ไล่ก็บ่อยากย่างเลยพี่น้องไป ไปไป ผู้ไล่ให้ครับไปไป ไปย่าง ไป ครับนั่นละไปให้มันย่างไปไป ไป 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 เออนั่นแหละครับพี่น้อง เย็นอยู่ท่าได้ท่าเดียวรถ ไม่มีผู้ไล่ให้ครับ ครับนั่นแหละ มันก็ครับผมว่าสุดคุ้มครับ ว่าเป็นงัวหน่อยพี่น้องกำสร้างหน่อย หนาปึกแล้วงัวมันนี่มันจ้อยบ่เป็นสำครับ โอนสองสร้างอ้างเลือกหนังหนาซาใหญ่เบิ่งเลยครับบือลึงย้อนโอนต้นครับพี่น้อง เท่าขาโกขาหลังนี่ใหญ่ครับ เฮ้ยงัวเงินแสน ครับ เสียสามหมื่นกว่าสี่หมื่นครับ อ้าว สิบ่ท้ายด่วนนะพี่น้อง สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับครับผม ครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ